มาดิ
มึงไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเหลี่ยมกูนะมาดิ
มึงนับเลย
อ่ะหนึ่งสองสามมา
มามึงแตกอะแค่นั้นแหละ น่าจะแตกอะไอ้เหี้ยดึง
ยัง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 
ดึงดึง <laughs> เฮ้ยตักโลอะ ยังไงวะ เฮ้ยพี่จะ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้เหี้ย
มาดิ มาดิ เยี่ยมมากมาดิ เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยจะแตกเฮ้ยจะแตกจะแตกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแตก
อ้าว เกิดนั่นแหละกูอิ่มไอ้สัตว์ เฮ้ยเกตายเกตายกู ฮ่าเชี่ยมากเฮ้ย
ไม่ได้หนึ่งละไอ้เหี้ย
โอ้กูสัมเพศว่ะเฮ้ย เฮีย เอาเปล่าดูเอาเปล่า
เฮ้ย
มึงไปเอาดิหน่อย
ไอ้เฮียต้องออกตีก่อนดิ
เออเตะ เตะรอเลยเตะรอพี่
เตะดิหนึ่งเตะดิ โอ้ยอย่ากลัวจะได้พีเก้าศูนย์นี่แค่มากับยี่สิบนัดโอ้
กูเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไหมกูเปลี่ยนปืนไม่ทัน
ไม่ต้องใช้โล่นะพี่ทัศน์
โลพี่หมดแล้วน้อง
แล้วกู
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เฮียแม็กจะหมด แป๊บนึงชักแม็กกัน รอรอ อ้าวบัตเตอร์ไฟอะไรอ่ะมาเอายัง หนึ่งสองสามมา เอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยนี่ เยี่ยนี่เหลี่ยม ไอ้ตัดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยนี่ไม่เหลี่ยม
เดี๋ยวกูมานะเดี๋ยวกูมานะเดี๋ยวกูมา
ที่กล่าวว่าจะมาเล่นกับพี่พี่บาสอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
นี่เหลือเท่าไหร่วะ
จนเหลือแค่หัวไหล่
โอ้โหไอ้เหี้ยปืนไม่ค่อยแรงพี่จะเป็น พี่ลงไปละ
เคเคเฮียแล้วกูต้องวิ่งกลับเซฟโอ้
พี่โอนยังไงวะพี่ทัศน์
เดี๋ยวรอไอ้แซกก่อนเดี๋ยวพี่โอนไปเดี๋ยวพี่ส่งสลิปให้ โอเคโอเค
ผมมารับเฟซเลยนะ
ได้ได้ได้ ไอ้ไรใช่มาร์คไปไหนนะโอ้